อย่าง TechCrunch นะคะได้ให้เหตุผลเห็นควรชวนให้ซื้อแท็บเล็ตไว้หลายข้อด้วยกันค่ะ อย่างเช่น ต้องการได้ประสบการณ์ในการอ่านหนังสือสมัยใหม่แบบ e-reader ใช้ดูหนังฟังเพลง เล่นเกม เช็คอีเมลทุกที่ทุกเวลา หรือจะไว้พกพาไปทำงาน จัดการปฏิทินที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ได้สะดวกบนจอใหญ่ๆ ใช้ประชุมนอกสถานที่แถมถ้าเบื่อประชุมนานๆ
ลิจ๋า
ก็แอบเปิดเกม Angry Bird เล่นก็ได้ พกพาก็ สะดวกเอาไปใช้
Angry Bird อ่ะ
ลิจ๋า
เสนองานลูกค้าก็จะดูดีเอามากๆ
ลิจ๋า
ราคาก็ถูกกว่าแล็ปท็อป
ลิจ๋า
แถมมีแอปพลิเคชันมหาศาลให้โหลดด้วยราคาที่ไม่โหดร้ายหรือฟรี
ลิจ๋า
ไม่ค่อยแฮงก์ใช้แทนมือถือหรือเครื่อง
ลิจ๋าอุ๊ย
จี พีเอส นำทางก็ยังได้
อุ๊ย
และที่สำคัญมันดูดีและอินเทรนด์เอา
อุ๊ย เมียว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 
มากๆ ฟังดูแล้วก็ช่างดูดีไปซะทุกอย่างนะคะแต่ถ้าเราลองหันมามองอีกมุมหนึ่งว่าเหมาะ
เมียวเมียวเมียว ออกมาเร็ว
นั่นแหละท่าน
สมหรือไม่จำเป็นแค่ไหน ลองมาดูเหตุผลนี้กันค่ะว่าจะสามารถฉลาดรับซื้อได้หรือไม่เขาบอกไว้แบบนี้นะคะว่าแท็บเล็ตพวกนี้ดูไปก็ไม่ต่างอะไรกับสมาร์ทโฟน
แล้วเข้าไปอยู่ข้างในทำไมลูก แล้วเข้าไปอยู่ข้างในทำไมลูก
ยกเว้นขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารกว่าก็แค่นั้น ถามหาความสามารถก็มีขีดจำกัดเช่น ยังใช้เล่นเกมออนไลน์พร้อมกัน หกสิบสี่ คนเหมือนกับใน พี ซี ก็ไม่ได้ ถ้าจะทำงานกราฟิกหนักๆ ก็คงจะต้องหันกลับไปหาเครื่องคอมสเปคสูงๆ แม้จะอ้างการใช้งานด้านความบันเทิงก็ติดกรอบอยู่แค่หน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วในเวลานี้เท่านั้น และที่สำคัญต้องรอแท็บเล็ตรุ่นใหม่ๆ ที่เตรียมจะเข้ามาจำหน่ายกันอีกเพียบ จะรีบซื้อไปทำไมใช่ไหมคะ ถ้าเห็นด้วยกับเหตุผลเหล่านี้ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนเสียเงินสีทองกันเลยค่ะ เหตุผลทั้งสองด้านก็น่าฟังทั้งสิ้นนะคะ แต่ที่นำมาพูดกันในวันนี้ก็เพราะอยากจะให้ค่อยๆคิดกันค่ะว่าเหมาะสมหรือไม่ คุ้มหรือเปล่า ถ้าคิดว่าคุ้มก็น่าลงทุนนะคะ แต่ถ้าไม่คุ้มก็อาจจะเปลี่ยนีไปลงทุนในอุปกรณ์รูป
อาล
เมียวเมียวเมียว
แบบอื่นก็ได้ค่ะ
ออกได้ไหมคะ
รายละเอียดเนื้อหาของรายการที่นำเสนอ
ออก
เข้าได้ก็ออกได้
ไปวันนี้นะคะติดตามกันได้ที่
ออกได้ไหม
สิคะ
เว็บไซต์ของรายการ
คะ
หรือที่เว็บไซต์ครอบครัว
เข้าได้ก็ออกได้
เออ
ข่าวสวัสดี
สิคะ
เออเออ
ค่ะ สนับสนุนโดย Google Chrome
เอ
อื
Browser จาก
ย
ม
Google
อ่ะ
อ่ะเข้าไปใหม่ไหม
อ่ะ อ่ะแม่ตั้งให้อ่ะ
ยังมีอีกหลายข่าวที่น่าสนใจนะคะ ติดตามกันได้ในเที่ยงวันทันข่าว
เข้าไปใหม่ไหมอ่ะ
จากนั้นเราจะพักกันสักครู่นะคะ
ของเล่นใหม่เหรอลูก
ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวต่างประเทศค่ะการกู้ภัยที่จังหวัดอิวาเตะนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ
อืม
เนื่องจากว่ามีหิมะตกผิดฤดูในญี่ปุ่นค่ะ
ป้าดันกล่องเดี๋ยวมันกิ้งตกลงเตียง
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก เดินทางไปเยี่ยมประชาชนที่อำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานี เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจหลังคนร้ายก่อเหตุยิงชาวบ้าน จากนั้นได้มอบถุงยางชีพพระราชทานให้กับชาวบ้านจำนวน
เราต้องใส่กล่อง เดี๋ยวเดี๋ยว
สามร้อย ถุง พร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่คุ้มครองดูแลชาวบ้านอย่างเต็มที่ ขณะที่โจรใต้ก็ยังก่อเหตุรายวัน โดยเมื่อช่วงเช้าได้ลอบวางระเบิดทหารพรานที่